เมื่อเราทำการคัดต้นกล้าลงถาดเพาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านไป 1 คืน เราจะมีวิธีการดูแลในช่วงเช้าของวันถัดไปดังนี้ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นวิธีการดูแลของทางสวนร้านแรกผักสดของเรา ถูกหรือผิดยังไง ทุกคนสามารถนำไปพลิกแพลงปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับ นี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเอง หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีการที่ดีกว่า หรือถูกต้องกว่า ก็สามารถแบ่งปันกันได้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับในช่วงเช้าเวลา 6 โมงเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เราจะเข้ามาดูก่อนนะครับว่าต้นกล้าเป็นยังไงมั่ง แข็งแรงขนาดไหน และเราจะดูดินเพาะว่าแห้งหรือเปล่า จากนั้นถ้าเรารู้สึกว่าดินเพาะมันแห้งไป เราก็สามารถรดน้ำได้เลยทันที แต่ถ้ายังชุ่มอยู่ เราก็รอประมาณ 9 โมงเช้า เราค่อยรดน้ำรอบแรกครับ สำหรับอุปกรณ์และวิธีการรดน้ำ เราสามารถเลือกใช้วิธีการตามที่เราถนัดได้เลย อย่างเช่นผมถนัดแบบหัวฉีด ผมก็จะใช้หัวฉีด ใครถนัดแบบสายยางก็ใช้สายยาง แต่เปิดน้ำเบาๆนะครับ อย่าเปิดน้ำแรงแล้วให้โดนต้นเขา เพราะต้นเขาจะล้ม อาจจะทำให้ระบบรากเสียหายได้ หรือใครที่มีบัวรดน้ำก็ใช้บัวรดน้ำที่เป็นรูเล็กขนาดฝอยใช้ได้เหมือนกัน หรือใครจะใช้แก้วน้ำตักแล้วก็รดราดทีละหลุมก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ความสะดวกและความถนัดของแต่ละคน ง่ายๆ แค่ไม่ให้ต้นล้ม ไม่ให้ต้นช้ำ ไม่ให้ต้นหักก็พอครับ เราจะรดยังไงก็ได้ วิธีไหนก็ได้ ส่วนรดเยอะขนาดไหน ให้เราดูลักษณะของดิน ถ้าดินชุ่มเป็นสีดำแล้วอมน้ำเท่านั้นพอครับ อย่ารดให้ท่วมหรือจนน้ำไหลออกตรงรูข้างล่าง เพราะเสี่ยงกับสารอาหารที่อยู่ในดินเพาะจะออกไปกับน้ำ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆ และเมื่อเรารดรอบแรกเสร็จแล้ว เราก็ควรหมั่นเข้ามาดูแลทุกๆชั่วโมง เพราะบางทีดินอาจจะแห้ง แต่ละหลุมจะไม่เท่ากัน เราต้องหมั่นคอยดูตลอดทุกชั่วโมง อย่าให้ขาด เพราะถ้าขาดมันจะเป็นสภาพอย่างนี้ เห็นไหมครับ ทุกคนสังเกตดูดีๆว่ามีบางต้นมันก็ยังเขียวและสดชื่นอยู่ และบางต้นมันก็นอนราบไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นภาวะขาดน้ำและก็ดินแห้ง ยังดีนะครับ รอบนี้ที่เราเข้ามารดน้ำได้ทัน ก็ทำให้ต้นเขาฟื้นตัวได้ ไม่งั้นรอบนี้คงล้มเหลวอีกแล้ว ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ความผิดพลาด ถ้าเราไม่ผิดพลาด เราก็ไม่รู้จักวิธีการที่ถูกต้องเนาะ โอเคครับ หลังจากที่เรารดน้ำให้กับเขาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง สภาพเขาก็จะกลับมาประมาณนี้ ใบเขาก็เริ่มมีความสดชื่นขึ้นมา และต้นเขาก็เริ่มพยายามที่จะตั้งตรง รอดครับ ใจชื้นขึ้นมาหน่อย ตอนแรกเห็นสภาพ โอ้โห หมดกำลังใจเลยครับ เอาจริงๆ ตกใจมาก หลังจากที่รดน้ำให้เขาแล้วก็โอเค ไปต่อได้เหมือนเดิม และคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการเกษตร การปลูกพริก คำคม กำลังใจ และพลังบวก ก็จับมือลุยไปด้วยกันกับผม พี่วัชผักสด เรามาเริ่มต้นไปพร้อมกันครับ ฝากไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คือเก่า